ที่มีกกร.3สถาบันจำได้ไหม
ค่ะ
ที่เขาร้องเรียนว่าขณะนี้การสั่งสินค้าออนไลน์จากต่างประเทศพูดกันตรงๆจากจีน
ค่ะค่ะ
ได้เข้ามาตีตลาดโดยเฉพาะราคาถูกแล้วกลายเป็นว่าสามารถจะหลีกเลี่ยงภาษีได้ด้วย
ถ้าเกิดว่านำเข้ามาไม่เกิน 1,500
กรณีที่มันมีประกาศที่เกี่ยวข้องกับกรมสรรพากรและก็กรมศุลกากรนะ
ค่ะ
เกี่ยวกับกรณีราคาต่ำกว่า 1,500 บาทที่ว่านี้เอาเป็นว่าล่าสุดปลัดกระทรวงการคลังน้องไว้
คุณลวรณแสงสนิทค่ะบอกนะคะว่าภายในอาทิตย์นี้จะมีการประชุมร่วมกันระหว่างกรมสรรพากรกรมศุลกากรและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะทบทวนมาตรการที่ว่านี้คือทุกวันนี้ค่ะ
ทุกคนเห็นข่าวนี้แล้วรู้สึกไงกันบ้างก็คือว่าเขาจะพิจารณาว่าเวลาที่เราสั่งของ import มาจากต่างประเทศเนี่ยไม่ใช่แค่ฝั่งจีนอย่างเดียวนะก็คือทุกประเทศที่เพื่อนๆสั่งเนี่ยจะไม่มี 1,500 บาทยกเว้นภาษีแล้วคือในฐานะผู้บริโภคเนาะส่วนตัวเนี่ยก็เราก็เคยสั่งของจากต่างประเทศแหละแล้วก็เราก็จะพยายามไม่ให้มันถึงนะไม่ให้มันถึง 1,500 เพราะว่าเราเนี่ยไม่อยากเสียภาษีเนาะก็ในข่าวนี้นะถ้าใครฟังจบก็คือทางฝั่งผู้ประกอบการไทยที่ขายของในบ้านเราเนี่ยเขาบอกว่าเอ้าของต่างประเทศมาขายสั่งเข้ามาเนี่ยทำไมไม่เสียภาษีในขณะที่เขาเองที่เป็นผู้ประกอบการเนาะแล้วก็ขายของให้คนไทยในประเทศเนี่ยเสียภาษีตั้งแต่บาทแรกเลยอยากจะให้ทางภาครัฐเนี่ยพิจารณาในการที่จะไปคิดภาษีนะคะทั้งในประเทศแล้วก็ฝั่ง import ด้วยฉะนั้นทุกคนถ้ากฎหมายนี้มันผ่านก็คือ safe zone ของเรา 1,500 บาทมันจะไม่มีแล้วนะจ๊ะก็คือเสียภาษีตั้งแต่บาทแรกเลยเพื่อนๆคิดว่าไงกันบ้างมันควรจะมีไหมอี 1,500 เนี่ยมันควรที่จะแบบฟรีให้หรือว่าคิดตั้งแต่บาทแรก